สวัสดีคนดูกับรายการลักกี้มิซี่คนดูวันนี้จะมาบอก10อย่างที่คนรู้เกี่ยวกับ puppet หรือมาริโอเน็ตหรือหุ่นเชิดหรือหุ่นตรงหรือหุ่นโค้งอะไรก็แล้วแต่เถอะไปกันเถอะ แล้วในที่10ก็คือเมื่อมาริโอเน็ตมัน jump scare คุณนะ คุณก็จะเห็นหน้าใครไม่รู้อยู่ในตัวในตาของมันอะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะก็น่าจะเป็นอย่างอื่นนะ หรืออาจจะเป็นคนหรือเป็นคนที่อยู่ข้างในหรือเป็นแค่เงาที่สะท้อนแสงจากลูกตาของมันอย่างเดียว ไม่ใช่อะไรหรอกนะคนดู โอเคเรื่องสะท้อนง่ายๆหรืออันดับที่9ก็คือ เมื่อคุณไม่ได้ไวหรือกดไขลานจากห้อง Prize Corner นะ คุณก็จะไปที่ Back Room หรือห้องอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วคุณลองเปิดไฟเร็วๆนะคุณก็จะเห็นพบเห็นภาพ ไอ้หน้าของตัวเนี้ยประมาณครึ่งวินาทีนะคนดู ซึ่งอาจจะเป็นภาพดวงตาที่เหมือนกับอิสมีภาพดวงตาของเหมือนอิสมีนะ นั่นแหละคนดู ซึ่งมัน น่ากลัวนิดนึงนะคนดู แต่ไม่ค่อยน่ากลัวอะไรหรอก และอันดับที่ 8 ก็คือ ว่าคุณคิดดีว่าไอ้หุ่นเชิดเนี่ยมันฉลาดมากนะ เพราะว่า ตอนที่โฟนกายยังบอกไปเลยว่าหุ่นเชิดเนี่ยมันชอบคิดอะไรที่มันแตกต่างจากตัวอื่น เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละน่าจะฉลาดที่สุดเพราะว่า ตัวนี้ขนาดมันยังไม่มีชื่อเลยนะ มันทุกคนก็เรียกว่า puppet นะ ไม่รู้ทำไม เพราะว่าโฟนกายไม่ได้ puppet แต่ว่ามันฉลาดที่สุดในเกมแล้วนะคนดู แล้วก็อันดับที่ 7 ก็คือ ไอ้หุ่นเชิดเนี่ยมันจริงๆแล้วเป็นได้หลายตัวเลยนะ ก็คือตัวแรกคือ Sock Monkey หรือว่าลงถุงเท้าลิงนะ ที่แบบเอาตัวทุกตัวมารวมกันอะไรอย่างนี้นะคนดู ถุงเท้าลิง แล้วก็ Jack in the Box ก็คือถ้าเกิดเราไม่ ไขลานเนี่ยมันก็จะตายอะไรอย่างนี้ไงคนดู แล้วก็อันที่สามก็คือหุ่นเชิดนั่นแหละว่ามันเรียกหุ่นเชิดก็ต้องเป็นหุ่นเชิดใช่ไหม นั่นแหละคนดู และอันดับที่สี่ ที่มันเป็นของเล่นก็คือ dragon เอ้ยไม่ใช่ sun กับ wind มั้งที่เป็นพระอาทิตย์กับไอเนี่ยลมนะคนดู และอันดับที่หกก็คือ ที่คนเห็นคล้ายใช้เนี่ยที่ เด็กมันร้องไห้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหุ่นเชิดนะผมไม่รู้ได้ไงเพราะว่า ในมินิเกมในภาค2นะคุณก็เห็นเหมือนกันได้ในโปสเตอร์ในภาค1เหมือนกันนะ แล้วก็มะม่วงก็มาฆ่าไอตัวนี้พวกนี้นะ ฆ่าเด็กนะพอหลังที่เด็กตายเนี่ย ก็มีตัวอะไรไม่รู้มากระโดดใส่หน้าเรานั่นก็คือมาริโอเนตนั่นเองนะคนดู และอันดับที่ 5 ก็คือ เออจริงๆแล้วไอหุ่นเชิดเนี่ยมันจริงมันไม่มีชื่อนะ เออทุกคนเรียกว่าหุ่นเชิดเพราะว่ามันมีแค่อย่างเดียวที่สามารถบอกได้ก็คือ Phone Guy มันบอกชื่อไว้ว่า puppet นั่นเองนะ เราก็รู้ว่ามันชื่อว่า puppet นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันคือตัวที่มันไร้ชื่อนะ หรืออาจจะมีชื่อแล้วก็ได้ ตัวที่เรายังไม่รู้เรื่องนะคนดู แล้วจริงแล้วถ้าเกิดเราเดาว่าไอ้หุ่นเชิดมันมีความสุขหรือเปล่านะ ก็มีวิธีนะ เออถ้าเกิดอยากให้มันมีความสุขก็มองตรงๆอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเกิดไม่อยากให้มันมีความสุขนะก็มองข้างบน มองข้างบนจากมาริโอเนตนั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้ ก็มันจะเหมือนมันโมโหอะไรสักอย่างนะคนดู มันก็แล้วแต่ทิศทางในลูกตาเราเห็นนะ ก็ไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกนะคนดู นั่นแหละ และอันดับห้านะคนดู ก็คุณก็จะเห็น Endoskeleton อยู่บนห้อง Prize Corner นะ คือเรายังไม่รู้ว่า Endoskeleton ตัวนี้มีไว้สำหรับตัวไหนนะ เออเราก็น่าจะเดาว่าไอ้ puppet ตัวเนี้ยมันซ่อน Endoskeleton ไว้ทำไมนะคนดู หรือว่ามันพังออกมาหรือเปล่า ไม่รู้สิ ในภาค 3 ควรจะมีข้อมูลมากกว่านี้นะ ซึ่งภาค 3 ก็ออกมาแล้วล่ะ และอันดับที่สองก็คือ เออจริงแล้วหุ่นเชิดเนี่ยจริงแล้วมันอยู่บนเกมแรกนะ Five Nights at Freddy's 1นี่แหละ เพราะว่าถ้าคุณสังเกตจากรูปภาพต่างๆ ในที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะ คือ จริงๆจะมีบอนนี่อยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็มีไอตัวนี้โผล่ขึ้นมา มันเป็นของขวัญเหมือนกันนะ แล้วก็ไอตรงเนี้ย ไอตรงเขาเรียกว่าอะไร cutscene มั้งนะ เราก็จะเห็นเราอยู่บนหน้าห้อง party room ใช่ไหมแล้วก็เป็นเฟรดดี้ เสร็จแล้วพอเป็นครั้งอันเป็นอันสุดท้ายที่เราจะเห็น cutscene เนี่ย เราก็จะเห็นรูปpuppet หรือหุ่นเชิดอยู่ข้างหน้าเรานะ ซึ่งนั่นแหละ puppet มันอยู่ตั้งแต่เกมแรกนะ แต่จริงๆไม่อยู่ในเกมแรกนะคนดู จริงๆแล้วในอันดับที่หนึ่งนะคนดู จริงๆแล้วไอหุ่นเชิดเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังทุกอย่างนะถ้าคนดู หลังจากที่หุ่นเชิดตายเนี่ยโดนมะม่วงฆ่าเนี่ย แล้วก็ไปช่วยชีวิตเด็กที่ตายที่โดนฆ่าเหมือนกันนะ ไปเหมือนใส่ไอเนี่ยมาสคอตให้ทุกตัวให้มีชีวิตแบบไม่ใช่ชีวิตแบบคนนะชีวิตแบบตุ๊กตาอย่างเงี้ย ซึ่งไอหุ่นเชิดเนี่ยเป็นคนดีมากเลยนะ เนาะใช่ไหมหุ่นเชิดก็คือเด็กที่ร้องไห้ที่โดนมะม่วงฆ่าเนี่ยแหละคนดู เพราะฉะนั้น puppet นี่แหละดีที่สุดในเกมแล้วนะคนดู และเนี่ย10อย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับ puppet นะคนดูมีคนขอมาคนเยอะมากนะคนดู ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคนดู บ๊ายบาย